เฮ้ยเอ้ยอีจ้า ฉันจะฆ่าแก ย่าเฮ้ย เฮ้ยจ้า น้อยแน่แก เฮ้ยแกเองก็เจ็บเป็นเหมือนกันนี่หว่าไอ้ฆาตกร คราวนี้แหละที่ฉันจะเล่นการแกกลับมั่งย่า เฮ้ยจ้าเฮ้ยแกคิดจริงเหรอว่าแกจะชนะฉันได้ฮะ เป็นแค่นักโทษธรรมดาเองเฮ้ยแกอย่าคิดนะว่าแกมีพลังวิเศษแล้วแกจะทำอะไรก็ได้นะไอ้ฆาตกรเฮ้ย คนในคุกนี้มันก็แค่ของบูชายัญ ไม่ใช่ คนในคุกนี้ไม่ใช่ของบูชายัญของแกเฮ้ย แต่แกคิดว่าแกหยุดฉันได้ก็ลองดูสิ ทำแน่นอนเว้ย ย่า นั้นฉันจะฆ่าแกก่อนเลยคนแรกย่า หายไปไหน เฮ้ยย่า แกมีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหม ฮึไปตายซะไอ้ฆาตกร ฉันกะว่าจะไว้ชีวิตแก แต่แกบังอาจมาขัดขวางแผนของฉัน ทำให้พิธีของฉันเกือบล่ม ฉันจะฆ่าแกและพี่สาวแกทิ้งซะ แล้วค่อยเอาร่างมาบูชายัญ เย้ ใครจะยอมหรอวะย่า ฝีมือการต่อสู้ดีขึ้นแล้วนี่นะ แต่ยังไงซักก็สู้ฉันไม่ได้อยู่ดี เฮ้ย ยะฮะหายไปไหนแล้ว แกนี่มันโง่มาก เอาละ ตายซะ ต่อให้แกฆ่าฉัน ยังไงซะก็ต้องมีคนมาหยุดแกอยู่ดี ใช่ แต่ไม่ใช่วันนี้อย่า อะไรอีกวะทีนี้ ถอยไปซะไอ้ฆาตกร ฮะโต ฝากไว้ก่อนเถอะแก ถือว่าโชคเข้าข้างแกนะไอ้นักโทษเอิร์ธ แล้วค่อยเจอกันใหม่ เฮ้ยไหวไหมเนี่ย โอ้มาช้าเป็นบ้าเลยเฮ้ยขอโทษ ฉันไม่คิดว่าฆาตกรมันจะบุกมาถึงในนี้เลยนี่นา ไม่เป็นไรพาฉันส่งโรงพยาบาลก่อนเอ้ย โอเค ค่อยๆลุก แจ้งคุณสกายรู้เรื่องด้วยได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งสลบดิเฮ้ยโหย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเอิร์ธอยู่ในสภาพแบบนี้ล่ะใช่แล้วใช่แล้วยูมิอธิบายมาเดี๋ยวนี้ แล้วทำไมเธอถึงรู้ว่าเรามีฐานลับใต้ดินล่ะ คือเรื่องนั้นอย่าบอกนะว่าเธอเป็นตำรวจแฝงตัวมันอ่ะเฮ้ยฉันไม่ใช่ตำรวจนะ หรือว่าเธอ คือฆาตกรอะไรนะเดี๋ยวจะมากล่าวหาฉันว่าฉันเป็นฆาตกรได้ยังไงก่อน ตั้งแต่เอิร์ธรู้จักกับเธอน่ะ เอิร์ธก็มีบาดแผลอย่างนี้ตามร่างกายเลยนะใช่ นี่ ถ้าฉันเป็นฆาตกรจริงฉันคงไม่พาเอิร์ธมาโรงพยาบาลหรอก โอ้ยเอาเอิร์ธฟื้นแล้วเหรอ ใช่ฟื้นแล้วล่ะโอ้ยอย่าเพิ่งขยับแผลนายยังไม่หายดี เอิร์ธยังไงกันแน่เนี่ยนี่แกไปโดนอะไรมาเนี่ย อยู่ผมเล่าให้ฟังแล้วกันส่วนแกจะไปไหนก็ไปเลยไปยูมิเดี๋ยว โอเคถ้าพูดอย่างนั้นฉันไปก็ได้เดี๋ยว